สบายดีพี่น้องเบิดสุขทุกคนของสุบอนจ้ามากินข้าวนำพ่อใหญ่เด้อพี่น้องเด้อต้มจืดค่ะนี่แพรวาสิมีหยังเว้าให้ฟังน้อยหนึ่งค่ะคลิปนี้ค่ะบ่แม่นจ่มค่ะเว้าให้ฟังค่ะพอนั่นไปอ่ะหวัดดีพี่น้องหวัดดีป้าดุ้งก่อน
สวัสดีครับ
อืมเอาอันแพรวาสิถ่ายแต่แนวกินให้เบิ่งน่ะก็สิเว้านำเนาะค่ะเนาะแพรวาสิเว้าอิหยังให้ฟังพี่น้องจ้าพ่อใหญ่น่ะเราอันที่แรกเราดีขึ้นนี่เด้บัดนี้เขาเจ้าสิเอาเราขึ้นบ้านพ่อใหญ่พี่น้องนอนบ่หลับเนาะพ่อเนาะตีสามตีสี่ก็บ่พากันนอนนอนบ่หลับบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเขาสิขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ่แม่นว่าสิเครียดสิหยังเด้พี่น้องความหมายน่ะเรื่องมันมีหยังคือจังสิได้ขึ้นบ้านผู้ใหญ่แพรวาสิเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องเด้ออันแพรวาสิเว้าสิระบายให้ฟังค่ะสิเว้าความในใจเด้อค่ะคือมื้อนั้นพายุเนาะค่ะเนาะมื้อวันเสาร์ค่ะวันเสาร์อันวันเสาร์เดี๋ยวพายุพายุลมลมมันแห้งพี่น้องค่ะลมแห้งมานี่ก็เลยมันก็พัดต้นไม้ค่ะต้นไม้ในนี่แพรวานั่นลมพัดต้นไม้มันพอไปหักใส่เสาไฟเขากรณีอันนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้แพรวาก็ยอมรับอยู่ว่าเฮาก็ผิดอยู่เพราะต้นไม้เฮาไปหักใส่ของเขาในทางที่เป็นจริงบัดนี้มันหักแล้วพี่น้องค่ะเขาบ่ได้มาหาแพรวาได้พี่น้องจ๋าเขาบ่ได้บอกคือมันอยู่ท้ายสวนแพรวาบ่ได้สังเกตพี่น้องบ่ได้สังเกตตอนมันหักบ่ได้สังเกตซ้ำว่ามันหักจนมาเห็นอันเขานั่นไปแจ้งผู้ใหญ่พี่น้องค่ะเขาไปแจ้งผู้ใหญ่แล้วบัดทีนี้เขาไปแจ้งผู้ใหญ่บัดทีนี้พอแต่ประมาณจักสามบ่ายสามสี่โมงเนาะพ่อเนาะผู้ใหญ่มาเนาะแพรวาบ่ฮู้เลยเด้ค่ะฮู้ฮู้พร้อมผู้ใหญ่ว่าต้นไม้เจ้าของหักนั่นน่ะอันผู้ใหญ่บ้านเราก็มานั่นน่ะแล้วมาบัดแพรวาก็เห็นรถเขาเนาะแพรวาก็เอิ้นเข้ารีสอร์ทคือเก่าเข้าข้างในเลยค่ะแพรวาก็สไตล์แพรวาเนาะค่ะเนาะเข้าข้างในเลยค่ะเอาห้องแอร์หรือพัดลมแล้วก็บอกแล้วก็พอเราเปิดพัดอันนั้นออกมาเอ้าก็ได้เห็นเป็นท่านเนาะบัดนี้ท่านก็เลยบอกเลยว่ามาเขาแจ้งมีคนแจ้งว่าต้นไม้หักบัดนี้แพรวาก็เลยเดี๋ยวเฮ้อบัดนี้ว่ามันแม่นอีหลีผลอยู่พุ่นบัดที่นี่พอแต่หักแล้วยังเรียบร้อยแพรวาก็ไปตัดอันพ่อใหญ่ตัดให้ผู้ใหญ่บ้านเด้ผู้ใหญ่บ้านบ้านแพรวานี่ดีเพิ่นดีอีหลีพี่น้องขาที่เว้ามาบ่แม่นหยังเด้ขอโทษขออภัยที่มาเอ่ยเอ่ยชื่อเนาะเอ่ยชื่อว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มาตัดให้อย่างดีดีเด้พี่น้องตัดจนเกลี้ยงก้อนล่อนกิ่งมันน่ะเพิ่นตัดออกให้เบิดเรียบร้อยแล้วเหลือตั้งแต่อันต้นมันค่ะต้นมันบัดเนี่ยพ่อใหญ่แล้วก็เลยเอาโทรศัพท์แพรวานี่โทรหาโทรหาอันผู้ซอยเนาะว่าให้ผู้ซอยไปบอกกันถามว่าผู้ใดมีเลื่อยไฟฟ้าเนาะค่ะเนาะให้เอามาเอามาตัดไม้ให้แหน่ระวังสิละบัดทีนี้ก็เลยเป็นของน้าโชคน้าโชคนี่คือเป็นไผน้าโชคนี่คือลูกเขยแม่หมอนที่แพรวาไปกินไปอยู่เฮือนเพิ่นนั่นล่ะบัดนี้คือผู้ซอยนี่ผู้ซอยนี่คือไผก็คือลูกสาวแม่แม่หมอนจ้ะขอโทษขออภัยเด้อแม่เด้อที่ลูกเว้าถึงเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้ แล้วก็มาตัดให้พี่น้องตัดให้บัดนี้เขาก็ไปแจ้งบัดนี้พอตัดแล้วแล้ว เขาบ่ได้บอกแพรวาเขาไปแจ้งผู้ใหญ่บัดนี้เขากลับไปแจ้งผู้ใหญ่อีกเฮ็ดให้เพิ่นความสร้างความลำบากใจพี่น้องค่ะ บัดทีนี้เขาน่ะ เขาว่าเขาไปบอกว่าแพรวาน่ะบ่ไปดูแลเขาบ่ได้ไปเบิ่งเขา อันนี้แพรวายอมรับอยู่บ่ได้ไปเบิ่งอีหลีค่ะบ่ได้ไปเบิ่งเขาอีหลีแต่ว่า ตอนที่เขามาเฮ็ดเขาก็บ่ได้บอกเฮาแล้วก็บ่ได้ บ่ได้บอกอันนี้แพรวายอมรับผิดว่าบ่ได้ไปเบิ่งอีหลีเพราะหยังเพราะแพรวาบ่ฮู้ว่าเขามาเฮ็ดเนาะค่ะบ่เขามาแต่เขามาเฮ็ดหยังบ่ติเขามาเทเสาปูนค่ะมาเทเสามาเทปูนใส่เสาไฟฟ้าที่มันหักน่ะเขาตั้งขึ้นเขาก็เทโบกไว้นะพี่น้องค่ะให้มันอยู่ค่ะอันนี้น่ะคือเขามาเฮ็ดของเขาส่วนของเขา บัดทีนี้ พอ มื้อวันอาทิตย์เนาะเขามาโบกมาเฮ็ดมาเทปูน วันจันทร์เขาโทรไปบอกผู้ใหญ่แต่เขาบ่ได้บอกสื่อสารกับแพรวาบ่ได้บอกสื่อสารกับพ่อใหญ่ได้เด้บ่สิเอาขึ้นบ้านพ่อใหญ่ บัดนี้พ่อใหญ่ได้ตกใจพี่น้องตกใจว่าเอาเขาสิเอาขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดหยังนั่นน่ะ เขาสิเรียกร้องค่าเสียหายค่ะพี่น้องค่ะเรียกร้องค่าเสียหาย บัดทีนี้ ในกรณีเรียกร้องค่าเสียหายบัดนี้แพรวาก็ได้ พ่อใหญ่ได้ลงไปเบิ่งเสาไฟฟ้าว่ามันอยู่ในที่เฮาบ่ พ่อใหญ่ไปวัดเบิ่งเสาไฟฟ้าของเขาน่ะอยู่ในที่ของเฮาจ้ะในที่ของเฮาสองต้นเนาะพ่อเนาะ แม่นบ่พ่อ อยู่ในที่ของแพรวานี่สองต้นเลยพี่น้องจ๋าปกติก็สิรวม เดี๋ยวมื้อใดบางๆแพรวาสิไปถ่ายให้เบิ่งค่ะเพราะว่ามันที่มันอยู่ในในที่เฮาเนาะพี่น้องเนาะแพรวาก็บ่ได้เครียดบ่ได้ขมอิหยังดอกบอกกับพ่อใหญ่เนาะพ่อว่า ถ้าว่ามันเป็นอันนี้ก็สิตัวนี้มันมันอุบัติเหตุเนาะค่ะเนาะอันแบบว่าเขาเรียกหยังพอวาตภัยติ เขาเรียกวาตภัยพี่น้องจ๋า เฮาอยากซอยก็ได้บ่ซอยก็ได้แต่ความหมายแพรวาบอกกับพ่อใหญ่ว่าคิดในใจแล้วว่า จะซอยเขาพี่น้องจ๋า จะซอยเขาอย่างน้อยบ่มีก็จักพันหนึ่งใส่ไปน้ำใจพี่น้องจ๋า เขาไปบ้านผู้ใหญ่บ้านเบิดเลยเขาบ่ให้เขาบ่ได้บอกบ่ได้หยังเฮา แพรวาก็เลย ในเมื่อเขาไปแจ้งเบิดแล้วก็คือเตรียมพร้อมมื้อในมื้อวันจันทร์แพรวาก็ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยอาบน้ำแต่งตัวพ่อใหญ่ก็อาบน้ำเลี้ยงตัวขากล้วยห่างพ่อใหญ่โทรมาบอกว่า ตาบ่ต้องมาเด้อเด้อซั่นว่า ก็ขอบคุณพ่อใหญ่หลายๆผู้ใหญ่บ้านบ้านข่อยพี่น้องจ๋าผู้ใหญ่บ้านบ้านบ่อสามจ้ะ เพิ่นดีแฮงอีหลีเพิ่นมาซอยลูกบ้านเพิ่นดีแต่หลายๆบ่ว่าแต่ครอบครัวแพรวาเพิ่นซอยเบิดซุคนพี่น้องจ๋า แต่ว่ากรณีอันนี้น่ะเพิ่นก็มาบ่ได้มันเป็นบาตาภัยบ่แม่นอัน บ่แม่นเฮาสิตัดไปใส่อันนี้คือคืออันอันนี้น่ะพ่อใหญ่เว้าเองบ่แม่นผู้ใหญ่บ้านเว้าเด้ คือในความเป็นจริงอะพี่น้องจ๋า บัดนี้ในเมื่อเขาอยากเว้าขึ้นบ้านผู้ใหญ่เขาพ่อใหญ่แล้วก็เลยโทรมาผู้ใหญ่บ้านน่ะแล้วโทรมาหาพ่อใหญ่สุนันท์ พ่อใหญ่สุนันท์เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านเก่าเด้พี่น้องค่ะ เพิ่นเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านเก่าค่ะ แพรวาบอกให้พ่อใหญ่บอกให้สุนันท์รีสอร์ทค่ะ บัดทีนี้พอจะเขาบอกหลายคนมาบอกแพรวาบัดนี้ พอมาบอกแพรวาบัดนี้เสาไฟฟ้าน่ะ เขาสิเอาผิดนั่นน่ะเสาไฟฟ้ามันก็อยู่ในที่ของแพรวา บัดทีนี้ในเมื่อบ่เฮ็ดแล้วบัดนี้เขาเลยไป บ้านใกล้ๆเคียงกันนี่นะเอา บัดนี้อบตบ้านเขามาเบิ่งเขาก็มาเบิ่งแล้วเขาก็ว่า อันบ่ได้ดอกเฮ็ดจังไดก็บ่ได้เพราะหยัง เรียกร้องค่าเสียหายก็คือสิบ่ได้อันนี้แพรวาคิดเองน่ะเพราะว่าเสาไฟมันก็อยู่บ้านแพรวาจ้ะมันอยู่ที่ในที่มันในที่ของแพรวาเลยค่ะ บัดนี้ แพรวามีน้ำใจบ่มีค่ะ ไปแจ้งผู้ใหญ่เขาบอกว่าเขาบ่ได้แจ้งหยังเขาไปแจ้งแค่ว่า ต้นไม้หักหักทับเสาไฟเขาว่าทับเสาไฟเขาว่าจั่งซี้นะ แต่บัดสิบอกไงถ้าสิไปส่องเลยสิไปแคปเอาเพราะมันบ่มีค่ะพี่น้องจ๋าคือเขาลบถิ่มหมดแล้วค่ะ คนที่บอกก็ นี่ละเขาเห็นกันเบิดค่ะพี่น้องค่ะแต่ก็สร้างเขาสอนเนาะพี่น้องเนาะความเป็นจริงนะ ความเป็นจริงผู้ใดสิว่าอิหยังเฮารู้สึกว่าความ ความดีของเฮามีพอค่ะ เนาะค่ะเนาะ บรรลุบรรอะหยังบรรลุนิติภาวะพอค่ะ แล้วก็บ่เคยว่าสิไปอันอันนี้ผู้ใดค่ะ เนาะค่ะเนาะบ่เคยว่าสิไปเบียงเบียดผู้ใดมาอยู่บ้านบ่อสามเนี่ย มีแต่คนก็ฮู้นิสัยสองครอบคนครอบครัวแพรวานี่ว่าเป็นคนจังไดเนาะค่ะเนาะ เขาน่ะบ่ได้อยู่พื้นที่ตรงนี้ค่ะเขาก็มาลงลงลงบาค่ะอันนี้แพรวาได้ยินเด้อบ่แม่นได้ยิน คนใกล้ตัวเนี่ยโลดเพิ่นบอกว่าเขาเจ้าลงว่าค่ะเอาล่ะแต่พี่น้องคลิปนี้ก็คือความหมายน่ะ พ่อใหญ่นี่ ได้ป่วยมาเด้อเมื่อยมาเด้อตั้งแต่วันนู้นแต่คืนวันอาทิตย์พุ่นว่าพี่น้องจ๋าเรานอนบ่ได้แบบว่าคิดหลายว่าเป็นหยังแต่ของเป็นผู้ใหญ่บ้านเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านเคยตั้งแต่เขาขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้านมีแต่แต่เขามาขึ้นบ้านเพิ่น บัดนี้เขาสิเอาเพิ่นขึ้นบ้านผู้ใหญ่เพิ่นเลยแบบว่าป๊าดแบบว่าบ่ได้ไปซีเรียสเครียดอิหยังเครียดแบบว่า มันเป็นอีหยังคือไฟน้ำไฟเฮาก็เอาเข้ามาให้เขาใช้นั่นน่ะ น้ำไฟเฮาก็เอาเข้ามาให้เขาใช้ เอาบัดนี้พี่น้องก่อนนะพ่อ พี่น้องก็สิเว้าต่อเนาะค่ะเนาะ ก็คือมื้อนั้นมาพ่อใหญ่ก็นอนบ่หลับจ้ะ นอนบ่หลับมันคนเฒ่าคนป่วยอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยเมื่อยพี่น้องเมื่อยนอน ตั้งมื้อนี้น่ะนอนบ่แต่จักมื้อน่ะแต่มื้อวันอาทิตย์ค่ะ วันจันทร์ค่ะ วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์เลยมื้อนี้ค่ะเพิ่นนอนเพิ่นบ่ลุกแบบว่าเมื่อยแบบคนเฮาคนเฒ่าพักผ่อนบ่เพียงพอน่ะพี่น้อง เมื่อยนอนแบบนอนเมื่อยอยู่ค่ะแบบ เพิ่นก็ได้หิวนี่ล่ะแพรวาก็เลยไปเอานี่มาเฮ็ดให้กินค่ะนอนจ่อยแฮงเด้พ่อใหญ่น่ะแบบเราคิดหลายแบบว่า แม่นอีหยังเรื่องส่ำนี้น่ะนะพื้นเขาก็บ่ได้แจ้งเฮาเขาก็ไปแจ้งผู้ใหญ่เขาสิเฮ็ดเฮ็ดเรื่องเล็กน้อยให้มันเป็นเรื่องใหญ่พี่น้องจ๋า ปกติแพรวาสิซอยอยู่เด้บัดเทื่อนี้ในเมื่อเขาเป็นจังซี่แพรวาบ่ซอยค่ะ สิว่าบ่ซอยมันสิบาปพ่อใหญ่ให้สามร้อยค่ะให้ไปซื้ออิหยังกินมื้อที่เขามา ดึงสายไฟน่ะค่ะ จ้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็มีหยังไดจ้าพี่น้องจ๋าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า